บเฮ้ย พอครับ บริษัท แอล เค ที ยินดีต้อนรับครับ
ยกขึ้นไปข้างบนให้ฉันด้วย
ทำไม ทำหน้าเป็นแมลงวันหัวเข็ม อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของรปภอย่างแก ยกขึ้นไป
แล้วยกให้มันระวังระวังล่ะไม่งั้นโดนหลังแหวน ไปบีม
ค่ะคุณแม่
เอ๊ะ ใครมาแต่งตัวรปภ หรือว่ารปภใหม่ เฮ้ย นาย บอส
อืมฉันเอง
ขอโทษครับบอส ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับบอส แล้วทำไมบอสแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
วันนี้คุณออมเขานัดผู้รับเหมารายใหญ่ ฉันก็เลยมาช่วยตรวจสอบพฤติกรรมว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ครับ แต่ผมว่าบอสแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะเลยนะครับ
ไม่เหมาะ เอาอะไรมาวัดว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ คุณพ่อฉันท่านก็เป็นรปภแล้วหยาดเหงื่อของอาชีพรปภเนี่ยแหละที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้นมาเป็นเจ้าของบริษัทอย่างทุกวันนี้ยังไงล่ะ
ครับบอส ผมได้ยินแล้วมันปึ๊กมากเลยครับบอส
เอาล่ะเดี๋ยวยกขึ้นไปให้คุณรับเหมาด้วยนะ
ครับบอส
คุณออมคะสองห้องนี้มันต้องเท่ากันไม่ใช่เหรอคะ
นี่เธอเขาเปลี่ยนแบบแล้วไม่ได้รู้เรื่องเลยเหรอ
ก็อย่างว่าแหละนะเป็นแค่พนักงานมานั่งเทียบกับเจ้านาย เลยอยากจะแสดง power สักหน่อย ว่างั้นเถอะ
หนูไม่ได้มีนิสัยอย่างที่คุณว่าหรอกนะคะ หนูก็แค่อยากจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด
เอาล่ะเอาล่ะ ดูงานกันต่อดีกว่าค่ะ ขอแบบสุขภัณฑ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณออม
อะไรเหรอคะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้คุณออมเพื่อสานไมตรีค่ะ
ขอแบบสุขภัณฑ์ด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วตัวอย่างวัสดุอย่างอื่นล่ะคะ ไม่นำมาด้วยเหรอ
เอามา ให้รปภเอาขึ้นมาให้อยู่
อ๋อค่ะ รอตรวจนะคะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับคุณออม
คุณแม่คะ เอาแบบปลั๊กมาให้หนูดูหน่อยค่ะ
ได้ลูก
เดี๋ยว
บีม
บีม รู้จักมันด้วยเหรอลูก
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร
รปภ ไม่มีอะไรก็ลงไปได้แล้ว
ครับ
งบรีโนเวทคอนโดเราอยู่ที่ สิบสอง ล้าน แต่ของคุณจุ๋มเสนอมา ยี่สิบ ล้าน ราคาค่อนข้างห่างกันนะคะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันรีไว้ราคามาให้ใหม่นะคะ
ขออนุญาตค่ะ
บีม เป็นอะไรลูก
ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
บีม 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 บีม
เดี๋ยว
บีม
อย่า แกอย่าเรียกชื่อฉัน อย่าให้คนเขาได้ยินว่าเรารู้จักกัน อย่าเด็ดขาด
ขอโทษ
ขอโทษเหรอ แกทำแบบนี้ แกตั้งใจจะให้ฉันอายใช่ไหม
ทำอะไรอะบีม เราเพิ่งเจอหน้ากันในรอบสิบปีนะ
ก็แกมันเป็นรปภไง อาชีพอื่นมีทำไมไม่เป็น
บีม เราจะทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันสุจริตหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วด้วย ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
เกี่ยวสิ ทำไมจะไม่เกี่ยว ถ้าเพื่อนๆฉันรู้ว่าแฟนเก่าเป็นรปภ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ตามใจนะ ถ้าอยากจะแบกความทุกข์ก็เชิญ มันอยู่ที่เธอ ไม่ใช่เรา
กล้าหันหลังให้ฉันเหรอฮะ
โอ๊ยบีม ทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไรกันเหรอ
บีม
คุณแม่
มัวแต่ยุ่งอะไรกับมันอยู่เนี่ย คุณออมก็รอ present งานอยู่
ค่ะคุณแม่ ฝากไว้ก่อน เจอกันแน่
เสียเวลากับมันนะ
เท่าที่ present มา ออมไม่ติดขัดอะไรเลยนะคะ เหลือแต่ในส่วนของราคา บริษัทคุณลดให้ออมได้เท่าไหร่คะ
เท่าที่ดิฉันคำนวณลดได้เหลือ สิบห้าล้านห้าแสนบาทค่ะ
พอไหวไหมคะคุณออม บริษัทบีมไม่ได้กำไรเลยนะคะ
เอ้า ไม่ได้กำไรแล้วมาเสนองานกันทำไมล่ะคะ ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันนะคะ
งั้นเดี๋ยวราคานี้ออมขอเอากลับไปนำเรียนบอสนะคะ
ได้ค่ะคุณออม
ฟ้า เดี๋ยวช่วยเขาเก็บของลงไปที่รถด้วยนะ
ได้ค่ะคุณออม
นี่ เธออะมาเอาพรมเช็ดเท้าลงไป ไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันเป็นของใหม่ ซึ่งมันสะอาดกว่าตัวเธออีก
<laughs> อุ้ยบีมมุกนี้โดน <laughs> คุณพระ แกเดินของแกยังไงเนี่ยไม่รู้จักระมัดระวัง
คนมันซุ่มซ่ามนะคะคุณแม่ เพราะว่าตา มันต่ำ
บีม ทำไมต้องจองล้างจองผลาญเราด้วย
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าแกมันไร้ศักดิ์ศรีอยู่ต่ำกว่าฉันน่ะสิ
ลุกขึ้น ศักดิ์ศรีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องแต่งกายของแต่ละอาชีพ กิริยาของพวกคุณต่างหาก ที่มันน่าละอาย ไร้ศักดิ์ศรีมากกว่าพวกผมอีก
คุณแม่ไอ้รปภคนนี้มันบ้าค่ะ
แกกล้าว่าฉันเหรอ แกมันอยู่ในโลกอุดมคติมากเกินไปแล้วไอ้รปภ นี่มันโลกแห่งความเป็นจริง สิ้นเดือนแกก็รับเงินเดือนเต็มที่ไม่เกินสองหมื่น ส่วนฉันกำลังจะได้งานรีโนเวทคอนโดมูลค่าสิบห้าล้านบาท นี่แหละโลกแห่งความเป็นจริง
ฉันจะทำให้พวกแกดูว่าโลกแห่งความเป็นจริง มันต้องเจออะไร มันคงจะแพงหน้าดูเลยใช่ไหม แกโดนไล่ออกทั้งคู่แน่
คุณออม
คุณออมมาพอดีเลยค่ะ พวกมันทำแตกไล่มันออกเลยค่ะ
แน่ใจเหรอคะว่าเขาเป็นคนทำ
แน่ใจสิคะคุณออม เชื่อในศักดิ์ศรีพวกเราได้ค่ะ
แต่ฉันไม่เชื่อหรอกนะคะว่าพวกเขาจะเป็นคนทำ
เอ้า ทำไม คุณออมไม่เชื่อพวกเราเหรอคะ แต่กลับไปเชื่อรปภ
ก็รปภที่คุณกำลังกล่าวหาเขา เขาคือเจ้าของบริษัทนะสิ
ฮะ อะไรนะ เจ้าของบริษัท
ใช่ คุณจิรายุเขาคือบอส เจ้านายของเราเอง
คุณแม่
บีมแม่ตบหน้าเจ้าของบริษัทแล้วเราจะได้งานไหมลูก
หนูก็ปาของต่อหน้าเขา หนูจะได้งานไหมคะคุณแม่
นิสัยอย่างนี้ยังจะถามอีกเหรอเขาไม่เรียกตำรวจมาจับก็บุญแล้ว
ไม่ได้ค่ะชัวร์คุณแม่ทำไงดีคะไม่ได้เลยจะไปเปลี่ยนของกันทำไมหรอกเอ้าคุณแม่นั่นแหละ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
ไอ้
เออขอโทษนะคะเจ๊หนูไม่ได้ทำอะไรเลย ขอโทษที่ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยค่ะแต่แต่แต่ลูกค้าคนที่แล้วหนูใส่นะคะเจ๊
ไม่ใช่เรื่องนั้นฉันสั่งกี่รอบแล้วว่าอย่าให้เครื่องลูกค้าเยอะมันเปลือง ช่วงนี้ลูกค้ายิ่งไม่ค่อยเข้าร้านเราอยู่ช่วยฉันประหยัดหน่อยสิเอาออกอย่าให้พูนจาน
เออค่ะค่ะเจ๊
เออเออเอานั้นออกเอาปลาหมึกออกด้วยมันแพง
ขอโทษนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งของผมได้หรือยังครับ
โอ้ยถ้ารีบทำไมไม่สั่งตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
อ้าวเจ๊ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ไม่โกงไม่กินมาละหมดอารมณ์
เดี๋ยวสิจะไปไหน อ้าวไอ้นี่ทำแบบนี้ร้านฉันก็ขาดทุนนะสิ
เจ๊เจ๊งั้นหนูขอจานนี้นะเจ๊
ไม่ได้ฉันจะเก็บไว้ขายลูกค้าคนอื่นต่อห้ามกินเด็ดขาด
ค่ะเจ๊
不好意思，我要付钱。
นั่นลูกค้าต่างชาตินี่อัพราคาไปเลยห้าสิบเท่า
ได้เลยค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจัดให้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งสี่ร้อยห้าสิบน้ำเปล่าขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบรวมทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบบาทตีกลมๆก็หกร้อยบาทพอดีค่ะ
你说什么？我听不懂。
ลิ่วป๋ายไทจู
啊，好，支付宝可以付吗？
อ๋อสแกนจ่ายได้ค่ะ
好了。
เข้าไหมเจ๊ เจ๊ตกใจอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
เสียเสีย
สรุปว่ามีอะไรเหรอเจ๊
ดูนี่สิ
หกแสน
เงียบไว้นะแบบนี้เราหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ อ๋อ จานหนึ่งเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นั่งรอตรงนั้นได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งทะเลหนึ่งที่
อืม มีตู้หุ้มไหมคะ
เต้าหู้ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวร้านเราไม่ใส่เต้าหู้ค่ะ
呃，对不起，我不知道。
อ้าว เป็นชาวต่างชาติเหรอคะ เหมือนก้นสีเหมือนก้นสี
ตอนนี้เรามีเงินก้อนแล้วเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะโดนเด้งไปขายที่อื่น
จริงเจ๊เจ้าของที่คนใหม่เขาต้องเลือกร้านเรามากกว่าร้านยายลูกหมูแน่
งั้นแบบนี้เราไปเยาะเย้ยมันหน่อยดีไหม
ไปเลยสิเจ๊รออะไรล่ะ
ไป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 
โตชื่อจิ๋วชื่อจิ๋วไทจู
支付宝可以付吗？
อ๋อ สแกน นี่ค่ะ
付好了。
จิ๋วชื่อจิ๋วจิ๋วชื่อจิ๋วเอ่อ天哪，对不起。เอ่อ เดี๋ยวฉันโอนคืนให้นะคะ อ่ะ给我好。เรียบร้อยค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เปิดออกดู
อุ๊ยเจอลูกหมูกำลังจะโดนไล่ที่ <laughs> หน้าหมองเชียวนะ
เจ๊จุ๋มไอซ์มาที่ร้านฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่จะมาบอกให้เธอเตรียมใจ
ลูกหมู ถึงร้านเธอจะขายดีกว่าฉันแต่ฉันว่าร้านเธอน่าจะต้องเป็นคนไป
รอให้ถึงวันนั้นก่อนเถอะค่ะเจ๊จุ๋มแต่หนูเชื่อว่าร้านหนูถูกหลักอนามัย ใส่ใจผู้บริโภคยังไงหนูก็ได้ขายที่นี่ต่อ
จ้า เชิญมั่นต่อไปเถอะจ้า
不好意思，你们在说什么？我听不懂。
เจ๊นั่นมันคนที่ไปกินร้านเราเมื่อเช้านี่
จริงด้วยเรารีบไปกันเถอะไอ้เดี๋ยวเขารู้ตัวแล้วก็ทวงเงินคืน
ไปเข้าไป
ฉันรอส่งน้ำหน้าแกอยู่นะยายลูกหมู วันนี้จุ๋มพร้อมเอาเงินมาวางค่ามัดจำแล้วนะคะหนึ่งแสนบาท
ถ้าวางเยอะแบบนี้เจ๊จุ๋มก็ได้สิแบบนี้ไม่แฟร์เลยนะคะเจ๊
แล้วไงจ๊ะก็ฉันมีเงิน คุณเจ้าของคนใหม่คะ สรุปเลือกร้านจุ๋มให้อยู่ต่อส่วนร้านยายลูกหมูกระเด็นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ฉันเลือกร้านคุณลูกหมู ส่วนร้านคุณกระเด็นค่ะคุณจุ๋ม
นี่คุณไม่ใช่ชาวต่างชาติหรอคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันเป็นคนไทยที่พูดได้เจ็ดแปดภาษาก็เท่านั้นเอง คุณลูกหมูคะ ฉันเลือกร้านของคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ไม่แฟร์เลยค่ะ ร้านเจ๊จุ๋มดีกว่าทั้งเยอะ
หรอคะ ทั้งเอาเปรียบผู้บริโภค สกปรก แถมยังไม่มีจิตสำนึกอีก แบบนี้เหรอคะ ที่เรียกว่าดีกว่า ฉันไม่แจ้งให้คนไปตรวจสอบร้านคุณ ก็ดีเท่าไหร่แล้วคะคุณจุ๋ม
อย่าแจ้งเลยนะคะ จุ๋มขอโทษค่ะ ไอ้ขอโทษเลยเดี๋ยวฉันสวย ขอโทษค่ะ
คำขอโทษต้องมาจากการที่เรารู้สึกผิดจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ขอโทษส่งๆไป เพื่อหวังให้ลบเลือนความผิดของตัวเอง
ค่ะ ยอมแล้วค่ะ จุ๋มย้ายออกก็ได้
เดี๋ยวค่ะ เงินที่ฉันโอนไปขอคืนด้วยนะคะ
คืนเขาไปเลยนะเจ๊ เดี๋ยวเขาแจ้งจับเพราะเราจงใจขโมยเงินเขา
รู้แล้วแล้วนะ เดี๋ยวฉันโอนให้นะคะ
นี่แหละนะ ไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้า โลภมาก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก